สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเกม GTA 5 นะครับ ซึ่งเป็นเกมมือถือเวอร์ชัน Android นะครับ มาแนะนำให้ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็ได้ลองเล่นแล้วนะครับ ก็ถือว่าภาพโอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีติดตั้งให้ด้วยเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องโหลดเกมมาก่อนนะครับ ในส่วนของลิงก์โหลดเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ไฟล์ด้วยกัน ไฟล์แรกเนี่ยจะเป็นไฟล์ APK นะครับ เราก็สามารถกดติดตั้งลงไปในเครื่องได้เลยนะครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ยังไม่ต้องเข้าเกมนะครับ ต่อมาไฟล์ที่ 2 กับไฟล์ที่ 3 นะครับ เราจำเป็นต้องแตกไฟล์ 2 ไฟล์นี้ก่อนนะครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จนะครับ ให้นำไฟล์ที่2เนี่ยไปวางไว้ในโฟลเดอร์ Android แล้วก็ OBB นะครับ ในส่วนของไฟล์ที่ 3 เนี่ยก็ให้นำไปวางไว้ที่โฟลเดอร์ Android แล้วก็ Data นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็เข้าเกมได้เลยครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าเกมไม่ได้นะครับ เข้าแล้วมันเด้งหรือว่าเข้าไม่ได้เลยนะครับ ก็ให้ลองติดตั้งตัวเกมใหม่อีกรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยนะครับผม ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราก็จะได้รับบทเป็นแฟรงกินนะครับ เป็นเด็กหนุ่มผิวดำนะครับ ที่เกิดมาจากความยากลำบาก เพราะว่าเขาไม่มีครอบครัวนะครับ โตมาก็ต้องอาศัยอยู่กับเหล่าอาชญากร แล้วก็พวกค้ายานะครับ แถมยังโดนเหมารวมให้ติดคุกอีกนะครับผม ซึ่งก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับประวัติแฟรงกิน ทีนี้เนี่ย ซึ่งในภาคนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้สูตรได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าสูตรเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสกรถ เสกปืนนะครับ หรือว่าเสกลูกน้องพรรคพวกอะไรก็ได้หมดนะครับ หรือแม้แต่การทำให้เราลอยอยู่กลางอากาศเหมือนกับเวอร์ชันใน PC ก็ทำได้เช่นกันครับผม นอกจากนั้นเนี่ยยังรองรับการควบคุมผ่านทางจอยด้วยนะครับ ถ้าใครมีจอยบลูทูธนี่ก็สามารถนำมาเชื่อมต่อแล้วก็เล่นได้เลยครับ ก็ถือว่าครบเครื่องกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้ จากเท่าที่ลองเล่นดูแล้ว ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เกม GTA ภาค 5 แต่อย่างใดนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นภาค San Andreas นะครับ ที่เขานำมา mod ให้มันเหมือนภาค 5 ซะมากกว่า ขนาดตัวเกมเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ เกือบเกือบ4กิกได้เลย วันนี้ผมก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเล่นเกมมือถือนะครับ ผมจะมีเกมมือถือที่น่าสนใจมาแนะนำให้คุณชมอย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ